ช่อง Key of Love and Key of Life สวัสดีค่ะครูบุญนะคะสำหรับวันนี้ครูบุญมาในหัวข้อ ออร่าสายปฏิบัติเป็นอย่างไรนะคะในตอนนี้ออร่าสายปฏิบัติเป็นอย่างไรในตอนนี้ ออร่าสายปฏิบัตินะคะเป็นอย่างไรในตอนนี้ สายปฏิบัติไม่ว่าคุณจะเป็นศาสนาใดๆก็ตามนะคะดูได้ทุกศาสนาเลยนะคะครูบุญมีกองไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามกองกองที่หนึ่งนะคะกองที่หนึ่ง กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามกองที่สามนี้นะคะกองที่สาม ออร่าสายปฏิบัติเป็นอย่างไรในตอนนี้นะคะกองหนึ่งมาเช็คพลังงานชาวกองหนึ่งก่อนว่าพวกคุณเนี่ยเน้นปฏิบัติแบบไหนนะคะคนกองหนึ่งเน้นปฏิบัติแบบไหนนะคะ ช่องนี้ของครูบุญนะคะครูบุญเป็นครูสอนจิตวิญญาณนะคะครูสอนในด้านของสมาธิจิตวิญญาณทั้งหมดนะคะช่องนี้เป็นการอ่านไพ่ในเชิงของการพัฒนาจิตวิญญาณอ่านไพ่เพื่อยกระดับจิตนะคะไม่เน้นในการดูดวงทำนายชะตาแต่อย่างใด ให้องค์ความรู้นะคะในด้านของจิตวิญญาณทั้งหมดสื่อสารถ่ายทอดให้คำแนะนำให้คำชี้แนะนะคะถ้าเกิดเป็นประโยชน์ก็กดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการรับชมคลิปอื่นๆต่อไปนะคะ มาดูคนกองหนึ่งคนกองหนึ่งปฏิบัติแบบไหน คนกองหนึ่งปฏิบัติแบบไหน คนกองหนึ่งปฏิบัติแบบไหนคะคนกองหนึ่ง ช่วงนี้เจอบททดสอบนะคะคนกองหนึ่งอาจจะมีการทะเลาะขัดแย้ง คนกองหนึ่งเนี่ยเป็นสายพ่อหมอแม่หมอนักอ่านไพ่มีเซนส์นะคะเป็นสายที่สื่อสารเป็นตัวกลางในการสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะสื่อสารกับวิญญาณบางคนอาจจะชอบนะชอบแบบเป็นตัวกลางในการสื่อสารกับ วิญญาณไปง่ายเลยนะคะในช่วงนี้ ช่วงนี้เจอบททดสอบนะคะทำบุญทำทาน เยอะนะคะมีบุญ เยอะเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวไม่ชอบออกสังคมเท่าไหร่ มีบางสิ่งบางอย่างที่ยังยึดติดอยู่นะคะแล้วก็บางคนเป็นร่างทรงองค์เจ้าคนกองหนึ่งเป็นร่างทรงองค์เจ้าของ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งโดยเฉพาะเทพอ่าสาย ฮินดูสายอินเดียนะคะยังมีพลังงานของการยึดติดนะคะยึดติดในเรื่องของการเป็นสื่อกลางนี่แหละยึดติดในการที่ เป็นร่างทรงองค์เจ้านะคะ สิ่งสิ่งนี้อ่าเป็นสิ่งที่กีดขวางคุณนะไม่ให้คุณเนี่ยอ่ายกระดับจิตยกระดับพลังงานขึ้นไปนะคะครูบุญบอกเลยครูบุญจะ อ่าชี้แนะ ตามหลัก อย่างถูกต้องนะคะ คุณเจอบททดสอบ ว่าคุณจะสามารถปล่อยวาง ปล่อยวางการยึดติดในเรื่องของอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่างทรงองค์เจ้าได้หรือไม่นะคะ ถ้าเมื่อไหร่คุณสามารถปล่อยวางตรงนี้ได้ครูบุญบอกเลยว่า อ่าคุณจะเลื่อนมิติขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าคนที่เขาจะขึ้นขึ้นสู่มิติขึ้นไปเนี่ย ปรับระดับเลเวลอ่ะมันจะมีจุดหนึ่งนะคะที่มันจะต้องมีการปล่อยวางในเรื่องของหนึ่งศาสนาความเชื่อใดความเชื่อหนึ่ง อย่างครูบุญเนี่ยเมื่อก่อนครูบุญก็อ่าเหมือนคุณนี่แหละคนกองหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้คือครูบุญวางทุกอย่างนะวางทุกอย่างแม้แต่คำว่าศาสนานะคะแต่ไม่ใช่ว่าวางแบบอ่าเป็นคนแบบอ่าไม่มีจารีตประเพณีอันนี้ไม่ใช่นะคะ คือวาง วางอย่างผู้มีธรรมนี่แหละนะคะ วางอย่างผู้ที่มีจารีตประเพณีนะแต่เราไม่ยึดติดไงว่าอ่าฉันจะต้องเป็นร่างทรงองค์เจ้าของคนคนนี้ ตลอดชีวิตทั้งชีวิตนะคะ ยกร่างให้เขาอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่การลบหลู่นะคะ บอกเลยว่าไม่ใช่การลบหลู่ คุณเจอบททดสอบนะคะเจอบททดสอบในเรื่องนี้คนกองหนึ่ง จริงๆคุณมีผลบุญเยอะถ้าคุณสามารถปล่อยวางเรื่องคนกองสองนะคะ เมื่อสักครู่วิดีโอเกิดอุบัติเหตุนะคะ ไม่อาจดังนั้นครูบุญต้องพูดใหม่นะคะ รีรันไพ่เปิดออกมาแล้ว คนกองสองครูบุญเห็น พลังงานคุณเป็นสายปฏิบัติแบบสายปฏิบัติตัวยงนะคะ เป็นสายปฏิบัติมุ่งการหลุดพ้นมุ่งนิพพานเลยนะคะมุ่งแบบอ่ากลับบ้านนะคะ การปฏิบัติของคุณค่อนข้างเข้มข้นมาก และการปฏิบัติคุณเป็นไปด้วยดี พลังงานคุณมีพลังงานของความเมตตาธรรมสูงมาก คุณเป็นคนชอบแผ่เมตตาให้กับ สัตว์นะคะ หรือสิ่งที่มองไม่เห็นหรือแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน การปฏิบัติของคุณทำให้คุณสามารถปลดกรรมได้นะปลดกรรมเป็นฐานบุญฐานกุศลที่ดีนะคะ เป็นฐานบุญใหญ่ที่จะทำให้คุณสามารถหลุดพ้นนิพพานได้ คนกองสองมีคุรุครูบาอาจารย์สายพระเกจินะคะ สายพระเกจิองค์แบบที่ท่านแบบค่อนข้างมีชื่อเสียงนะคะ สายพระเกจิดังๆ และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์สาย อ่า อินเดียสายฮินดูนะคะ เช่นองค์พระศิวะ ไม่ว่าคุณจะเคารพศรัทธาบูชาอยู่หรือไม่ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ท่านอยู่กับคุณนะคะ ทั้งเทวดา ต่างๆนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนมีเมตตา คุณชอบแผ่เมตตา คุณชอบภาวนา คุณชอบสวดมนต์นะคะ คุณทำเป็นประจำ ทำให้พลังงานเหล่านี้นะคะ อยู่ใกล้ๆคุณนะ เข้ามาอยู่กับคุณ เพราะว่าพลังงานคุณมันเป็นพลังงานแบบ อ่า พลังงานสะอาดนะคะ แล้วก็แสงออร่าคุณดีมาก ชาวกองสอง เป็นคนที่ออร่าสว่างนะคะ ออร่าเฉิดฉายนะคะ ออร่าแบบสีขาว ออร่าสีทอง บางคนเป็นออร่าจักระสีม่วงนะคะ ออร่าจักระที่เจ็ดเปิดแล้ว จักระแห่งการตรัสรู้ ดังนั้นเมื่อจักระนี้เปิดย่อมบรรลุธรรมง่ายนะคะ นิพพานง่าย ตรัสรู้ง่ายนะคะ เป็นจักระที่เชื่อมกับจักรวาลนะคะ รับพลังงานจักรวาล เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลนั่นเองนะคะ คนกองสองจะเป็นสายที่ปฏิบัติมานานแล้วนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังติดอยู่ ก็คือยังมีการปรุงแต่งบ้างนะคะ ยังมีการปรุงแต่งบ้าง อ่า ไม่ว่าจะเรื่องใดๆนะคะ ครูบุญเชื่อว่าถ้าคุณเป็นนักปฏิบัติ คุณจะเข้าใจคำว่าปรุงแต่งนะคะ ครูบุญไม่ต้องอธิบายนะคะ ยังมีในเรื่องของการปรุงแต่งบ้างประปรายนะคะ แต่ออร่าคุณดีมาก ออร่าความเมตตากรุณาที่เด่นนะคะ เมตตาธรรม ออร่าแห่ง อ่า จักระนะคะ จักระสีทอง จักระสีขาว ครูบุญพูดไปแล้วเนาะ พูดแล้วมันจะวนนะคะ บางคนนะคะ บางคนเท่านั้น บางคนเนี่ยค่อนข้างหลุดพ้นแล้วนะคะ หลุดพ้นแล้ว ไว้ง่ายเลย หลุดพ้น คำว่าหลุดพ้นจริงๆมันไม่ใช่อะไรที่ไกลตัวนะคะ เพราะว่ามัน มันไม่ได้ไกลตัว ครูบุญจะบอกว่าจริงๆคำว่านิพพานหลุดพ้นกลับบ้านเนี่ย ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะ ยิ่งถ้าคุณแบบจักระที่เจ็ดคุณเปิดแล้ว ตรัสรู้ จักระแห่งการตรัสรู้แปลว่า ตรัสรู้นะคะ มันก็ตรงมากอะ คุณรู้แล้วอะว่าคุณเป็นใครมาจากไหนนะคะ คุณต้นตอต้นกำเนิดคุณมาจากไหนนะคะ รู้แม้กระทั่งว่าคุณมาที่นี่เพื่อทำอะไรนะคะ นี่แหละนะ แค่นี้ก็ตรัสรู้แล้วนะคะ ตรัสรู้แล้ว และถ้าคุณละลายกรรมนะคะ ละลายกรรมเก่า ไม่สร้างกรรมใหม่นะคะ ละลายกรรมเก่า ไม่สร้างกรรมใหม่ด้วยการปรุงแต่งนะคะ ฐานบุญคุณก็เยอะ แล้วก็เน้นในการแผ่เมตตานะคะ เมตตาธรรมอะ เจริญเมตตา ใช้ชีวิตอย่างทรงพรหมวิหารสี่ อ่ะ ว่าง่ายๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ทางโลกเนี่ย บางทีเรายังต้องทรงพรหมวิหารสี่ไว้นะคะ เรายังอยู่ทางโลกอ่ะ เราอาจจะไม่สามารถ อ่ะ นั่งนิ่งๆ เฉยๆ เป็นว่างๆ เหมือนพระอรหันต์ตลอดเวลาได้นะคะ ก็ต้องทรงพรหมวิหารสี่ คนกองสองการปฏิบัติดีมากนะคะ บางคนก็ทำงานด้านของการเชื่อมพลังงานจักรวาล ทำงานด้านจักรวาลนะ ทำงานด้านจักรวาล คนกองสองเนี่ย ครูบุญเห็นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือเข้าถึงพลังงานจักรวาลเรียบร้อยแล้ว ก็บรรลุธรรมนั่นแหละนะคะ ที่ครูบุญบอกนะคะ เฉพาะบางคนเท่านั้นนะคะ ถ้ามันเป็นพลังงานคุณจริงๆ คุณจะรู้แหละว่า เออ อันนี้ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ก็คือบาง คนกองสามนะคะ เกิดอุบัติเหตุนะคะ พลังงานคลิปไม่อัดนะ เดี๋ยวครูบุญพูดใหม่นะ แต่ไพ่เปิดไว้แล้วนะคะ ไพ่ของคุณมีพลังงาน มีไพ่ของความหลุดพ้น มากับกองกิเลสนะคะ คนกองสามเนี่ย มุ่งนะคะ มุ่งการหลุดพ้นแหละนะ มุ่งการเป็นอิสระทางใจ แต่ยังหลุดไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังมีพลังงานของการยึดติดนะ ยังมีการยึดติดโดยเฉพาะที่เด่นๆเลยก็คือความรักความสัมพันธ์ที่คุณยังยึดติดอยู่นะคะ คุณเป็นคนที่ ชอบนั่งสมาธิชาวกองสาม การปฏิบัติของคุณนะคะ ที่เข้มข้นก็คือการนั่งสมาธิ มีความสุขในการเข้าฌาน มีความสุขกับการได้นั่งสมาธินะคะ ปิติเกิด มีความสุขทางใจมาก ทุกครั้งที่ได้นั่งสมาธิ ซึ่งการยึดติดความสุขในสมาธิ ก็เป็นพลังงานการยึดติดรูปแบบหนึ่ง การนั่งสมาธินะคะ สุดท้ายแล้วก็คือการปล่อยวางนะคะ คือฌาน ฌานที่สูงขึ้นไปนะคะ คือการปล่อยวางความสุขในสมาธิ ถ้าเรายังยึดติดในความสุขในสมาธิ มันก็จะอยู่ในกลุ่มของอรูปภพนะคะ อรูปภพ บางคนเนี่ยก็ บวชเลยนะคะ อยู่ในฐานะนักบวช แม่ชี เนกขัมบารมี ถือศีลแปด บางคน อยู่ทางโลกนี้แหละนะ แต่ใช้ชีวิตดัง นักบวชนะคะ เคร่งครัดในการรักษาศีลนะคะ ถือศีลห้าศีลแปด ปฏิบัติอย่างเข้มข้นเลย แม้ว่าจะอยู่ทางโลกก็ตาม เพื่อหวังจะหลุดพ้นแต่ยังหลุดไม่ได้ เพราะพลังงานคุณยังมีความรู้สึกยึดติดในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์อยู่โดยเฉพาะนะคะ คนกองสาม ถ้านี่เป็นพลังงานคุณจริงๆ คนกองสามจะยึดติดในเรื่องของความรักแบบคู่ทวินเฟรมนะคะ มีความเชื่อว่ามีคู่ทวินเฟรมนะคะ ยึดติดในคู่ทวินเฟรม ยึดติดการ อ่า รียูเนียน ยึดติดการได้ครอบครองนะคะ ซึ่งคนกองสามเนี่ย คุณกำลังพยายามที่จะ รักแบบเมตตากรุณา พยายามที่จะรักให้ได้อย่างไร้เงื่อนไขนะคะ ซึ่งก็ถูกต้องแล้วนะคะ คนกองสามต้องพยายามรักแบบเมตตากรุณา รักแบบไร้เงื่อนไข รักแบบเมตตากรุณาก็คืออ่ายินดีเมื่ออีกฝ่ายมีความสุขนะคะ ยินดีแม้ว่าอีกฝ่ายเขาจะไม่ได้อยู่กับเราก็ตาม รักไร้เงื่อนไขคือความรักที่ไม่ทำให้เราเป็นทุกข์ รักไร้เงื่อนไขคือความรักแบบไม่ยึดติดไม่ครอบครอง ถ้าคุณเข้าถึงรักไร้เงื่อนไขได้เมื่อไหร่ คุณจะสามารถปล่อยวางความรักที่คุณยึดติดนี้ได้ แม้ว่าเขาจะเป็นคู่ทวินเฟลมกับคุณก็ตามนะคะ ถ้าคุณยังยึดติดยังอยากครอบครอง นั่นคุณยังไม่ได้เข้าถึงความรักไร้เงื่อนไขที่แท้จริงนะคะ รัก <coughs> ขออภัยนะคะ รักไร้เงื่อนไขไม่ทำให้ใครทุกข์ ถ้าเข้าถึงแล้วนะคะ จะไม่ทำให้ใครทุกข์เลย คือถ้าเราอ่าเรารักเขา เรารักตัวเองก็เท่ากับเรารักเขานะคะ ไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะรักเราตอบไหม ไม่ต้องคาดหวังว่าเราจะได้ครอบครองเป็นเจ้าของเขาไหม เมื่อไหร่ที่คุณสามารถพัฒนาจนถึงความรักไร้เงื่อนไขได้เมื่อไหร่ การใช้ชีวิตทุกอย่างจะง่ายนะคะ ทำไมหลักสากลถึงสอนให้เราเข้าถึงพลังงานความรักไร้เงื่อนไข เมื่อเรารักไร้เงื่อนไขเราจะไม่ยึดติดกับอะไรสักอย่างบนโลกใบนี้ ทำให้เราเดินทางกลับบ้านได้อย่างง่ายดายนะคะ เพราะเราไม่ได้มาแบบยึดมั่นใครอะนะคะ เรารักได้กับสิ่งของคนพ่อแม่ครอบครัว ด้วยวาระวาระหนึ่งนะคะ เราเข้าใจว่าด้วยวาระวาระหนึ่งเรามาทำหน้าที่นี้ พ่อแม่ลูกพี่น้องครูอาจารย์ ศิษย์ครูนะคะ แล้วเราก็ไปอ่ะ เราไม่ได้มายึดมาเอาอะไรนะคะ เมื่อเราเข้าถึงความรักไร้เงื่อนไข เราก็จะไปอย่าง ไม่ต้องมีการยึดติดนะคะ ไม่ต้องครอบครอง ไม่ต้องกลับมาหากันอีกอ่ะ <laughs> ว่าง่ายๆนะคะ เมื่อคุณไม่มีพลังงานการยึดติดนะคะ คุณก็ไม่ต้องกลับมาเพื่อแก้ไขสิ่งใดนะคะ ชาวกองสามก็จะได้องค์ความรู้ลึกนิดนึง เพราะว่าพลังงานคุณจะคาอยู่ตรงรักไร้เงื่อน เอ่อ ไม่ใช่รักไร้เงื่อน คุณคาอยู่ตรงคู่ทวินเฟรมนะ ชาวกองสามเนี่ย คาอยู่ตรงคู่ทวินเฟรม แล้วก็ เป็นพลังงานคนที่มีภารกิจนะคะ ภารกิจ จิตวิญญาณ ภารกิจสตาร์สิทธิ์อะ กลุ่มสตาร์สิทธิ์นะคะ ถ้าใครแบบ อ่ะ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่ามันเหมือนมันจะใช่อย่างที่ครูบุญพูดก็มาโรงเรียนคอร์ส จิตวิญญาณส่วนตัวกับครูได้นะคะ เพราะนี่มันคือพลังงานรวม